เล็กสิพามาชมสวนผักที่เพิ่นปลูกไว้เนาะค่ะ อาเพิ่นปลูกไว้เนาะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งเคล็ดลับวิธีการปลูกตำลึง อันนี้เพิ่นไปเบิ่งงานที่ว่าที่เพิ่นปลูกขายหลายๆเด้อเนาะจ้ะ มันสิมีเคล็ดลับวิธีการปลูกอยู่ เดี๋ยวเล็กจะให้เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สามแปลง ยาวประมาณ 15 หรือ 20 เมตรนี่แหละจ้ะ ประมาณนี้เนาะ กะจากสายตาเดี๋ยวเล็กสิบอกเด้อ วิธีการปลูก สิบ่แม่นว่าไปตัดเครือขาวๆมาแล้วก็ตั้งขึ้นเด้ นี่จ้ะ ให้พัน พันม้วนๆๆนะจ้ะ มันสิได้ผักตำนินนะ ตำลึงนะ นี่ๆๆ เครือมันเด้อจ้ะ นี่ เห็นบ่ ก็คือม้วนๆๆ เครือขาวๆ ขอให้มันเป็นสีขาวซะก่อนแก่ๆนะจ้ะ ม้วนกลมๆ จักประมาณสามรอบเนาะจ้ะ มันสิได้ผักตำนินแบบว่ามันจะเกิดยอดออกมาหลาย ถ้าสมมุติเฮาตั้งเป็นแท่งขึ้นจั่งซี้ มันก็สิออกแบบตรงๆขึ้นไป แต่อันนี้ถ้าม้วนๆนี่มันสิไปพุ่มขึ้นอย่างงามเลย อันนี้เป็นเคล็ดลับเนาะจ้ะ เห็นบ่ นี่จ้ะ พุ้นน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่จ้ะ ก็คือแตกยอดออกมาเจ็ดแล้วเนาะ วนๆๆ วงกลมไว้ แล้วก็เอาดินกลบ แล้วก็เอาฟางปิดไว้เนาะจ้ะ กันความร้อน อันนี้ก็คือเพิ่นสิปลูกขายเลยเด้จ้ะ นี่ อย่างหลายเลยเนาะ อันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งจ้ะ สำหรับการปลูกตำลึง แล้วก็อันนี้ที่เล็กบอกไปเนาะจ้ะ เดี๋ยวค่อยพาเบิ่งหลายๆ อันนี้ก็คือเป็นผักปัง เม็ดผักปังนะจ้ะ เพิ่นสิปลูกยาวไว้พุ้นเลย ผักปังเก็บขายได้เด้จ้ะ นี่ เห็นบ่ กำลังงาม ทุกอย่างที่เริ่มปลูกนี่ก็คือ 7 มื้อจ้ะ 1 อาทิตย์ผ่านไป เดี๋ยวระยะเวลาเดือนหนึ่ง เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกจ้ะ สิงามส่ำใด พามาเที่ยว อันนี้เป็นที่ของแฟนเล็กเด้อจ้ะ แล้วก็ญาติๆกันนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นมาลงผักปลูกเนาะ เฮาสิมาเบิ่งว่าลานกว้างๆนี่เนาะจ้ะ ที่เพิ่น นี่ คือเพิ่นไถปรับที่เนาะจ้ะ ปลูกผักเกษตรอินทรีย์ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันว่าเพิ่นสิปลูกอีหยังแหน่ เพราะว่าเฮาจะได้เป็นไอเดียในการปลูกเนาะจ้ะ สำหรับปลูกในบ้านหรือ อันนี้คือเพิ่นสิปลูกขายเลยเด้จ้ะ ปลูกขายเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแปลง แปดแปลงเนาะจ้ะ ยาวประมาณพุ้นละ ประมาณเกือบ 20 เมตรได้เล็กว่าเนาะ ยาวไปถึงนู่นเลย คือเพิ่นไถสำหรับการปลูก ย่าตู้หวัดดีจ้า ย่าตู้มาพอดีจ้า ย่าตู้มาพอดี เก่งหลายจ้า เพิ่นเก่งเรื่องปลูกผักที่สุดเลยเนาะจ้า แถวนี้เบิ่งดู อันนี้คือตะไคร้เนาะ ตะไคร้ เริ่มลงใหม่เด้อจ้า เริ่มลงใหม่สิเป็นแบบนี้หมด ของเล็กคือกันจ้า จักหน่อยมันก็สิงาม แค่เฮาหดน้ำเนาะ แล้วก็ใส่ฝุ่นอัน พวกอัน สัตว์เคี้ยวเอื้องนะจ้า เนาะ เป็นหยังคือต้องใส่อันพวกสัตว์เคี้ยวเอื้อง เพราะว่าสัตว์เคี้ยวเอื้องนะมันกินพวก กินหญ้ากินหยังเนาะ แล้วถ้าเป็นอันสัตว์แนวอื่นจั่งซี้จ้ะ มันกินหลากหลายเนาะ แบบพวก เป็นหยังคือบ่เอาแบบว่า <laughs> พวกขี้ไก่มันก็กินหลากหลายได้จ้ะ พวกขี้เป็ดจั่งซี้นะ ขี้เป็ดแฮ่งกินหลากหลายเนาะ มันก็แล้วแต่คนที่สิเอามาใส่เนาะ เพราะว่ากินหลากหลายมันอาจจะมีแบบว่าสารพิษเจือปนอีหยังจั่งซี้นะจ๊ะ เพราะเพิ่นเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางพุ้นเนาะ บ่ทันได้งามก็คือเล็กสิมาถ่ายให้เบิ่งก่อนว่าเพิ่นเพิ่งเริ่มต้นปลูกเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือผักอีตู่ ผักอีตู่ก็คือแมงลักบ้านเฮานั่นล่ะจ้ะ อันนี้ก็คือหย่อน หย่อนมาปลูก ให้เบิ่งก่อนนะจ้ะ นี่แปลงยาวไปฮอดพุ้นเลย เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้กันจ้ะ นี่หอมแบง หอมแบง นี่ล่ะจ้า เบิ่งดูพุ้นน่ะ ยาวประมาณ 20 เมตรพุ้นล่ะจ้าเนี่ย เห็นปะ อันนี้คือหอมแบง นี่ล่ะจ้า ที่ว่า อีหยังก่อแบบว่าหัวน้อยๆนะจ้า มันสิแบ่งออกแบบนี้ เขาถึงเอิ้นหอมแบงนะจ้า มันสิแตกกอออกหลายเลยจ้า ยาว เป็นแถว ไปพุ้นเลยเนาะจ้า บ่ทันได้งาม อันนั้นคือหอมแบง หอมแบง อันนี้ คือกระเทียมจ้ะ กระเทียมผสมกับผักกาดที่หว่านไว้เนาะ ชมสวนของเพิ่น ก็คือต่อสายยาง แล้วก็น้ำที่หดน่ะเป็นน้ำสา เฮาเอาน้ำประปาหดเด้ เวลาเฮาเอาน้ำสาหดนี่ผักงามคักจ้ะ นี่เพิ่นสิต่อท่อมา แล้วก็นี่จ้ะ ใส่ฝักบัว ย่างหดเลยสำบาย ใส่ไดขึ้นมาเนาะจ้ะ มันค่อยแห้ง นี่ ยาวเลย ผักบัว ผักบัวกำลังงาม อันนี้ นี่จ้ะ ข้างบักถั่ว เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดข้างใส่ทีหลังเนาะจ้ะ นี่เห็นบ่ บักถั่วกำลังงาม เดี๋ยวมื้อหน้าเล็กมาถ่ายให้เบิ่งเด้อ เพราะว่าเพิ่นปลูกผักงามอีหลีจ้ะ นี่ คือเล็กเคยแบ่งอันจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับอันน้ำหมักชีวภาพนะจ๊ะ น้ำหมักพวกเศษอาหารนะจ๊ะ พวกผักผลไม้ บักถั่ว หนึ่ง สอง สาม สามแปลงบักถั่วเนาะจ้ะ อันนี้ก็บักถั่ว บักถั่วพู้นนะ ปลูกหลายปานนี้ก็ได้ขายแน่นอนจ้ะ นี่เนาะ อันนี้คือขึ้นฉ่าย ผักสลัด ทุกอย่างกำลังเริ่มต้นจ้ะ ทุกอย่างกำลังเริ่มต้นจ้ะ อันนี้ผักสลัด อันนี้ขึ้นฉ่าย คือเอามาหย่อน ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าหย่อน อันภาษากลางแยกนะจ๊ะ แยกต้นกล้าออก เพราะว่ามันสิเป็นพุ่มนะคะ ต้องแยกออกแบบนี้ นี่จ้ะ อันนี้ผักสลัด ผักสลัดมันกอใหญ่ก็คือต้องเอามาหย่อน เป็นจุดเป็นจุดไป นี่จ้ะ พู้นนะ โอ้ย อันนั้นผักหอมป้อม กำลังเกิดจ้ะ พู้นนะ บางทีที่ปลูกกว้างขวางขนาดเลย พู้นนะ ยาว เวลามันขึ้นมาเนาะจ้ะ มันสิงามสุดๆเลย เดี๋ยวเล็กพาไปเบิ่งน้ำ เก็บภาพมาฝากคนกรุงเทพจ้า คนอยู่เมืองนอกเมืองนา เบิ่งบรรยากาศบ้านๆ กับเล็กอันนี้เด้อ บางคนบ่ฮู้จักเด้ โอ้ย เล็กคุยกับป้าพัดน่ะ เป็นตาเหลือโตนเหลือโตนจ้า เพิ่นไปซื้อเบี้ยอันสาบเสือนี่แหมจ้า 80 บาท เล็กถามว่าใช่เหรอคะป้าพัด ใช่ลูกใช่ เนี่ย เม็ดมันน่ะจ้ะ มึงดู ป้าพัดเพิ่นอยู่กรุงเทพฯ เนี่ย ไปซื้อเบี้ยอันสาบเสือบ้านเฮาน่ะ อันมีแต่ถอนถิ่มเนาะ เล็กก็เลยตั้งชื่อว่า Wealthy Rich Channel คือทรัพยากรธรรมชาติมันหลาย ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยความมีดิน มีน้ำ มีหญ้า มีอันพืชผักจั่งซี้แหมจ้ะ นั่นก็แม่นเด้ นั่น แม่นหมดจ้ะ อาเนาะ อาแฟนเพิ่นมาปลูก ปลูกผักเก่ง นี่ป๊าด เล็กเห็นปลาตัวน้อยๆเต็มเลยจ้า พู้นน่ะ ลูกปลาเต็มเลย นี่น้ำงามๆ น้ำใส นี่จ้า มันสิมีผักอัน อิหยังก่อ อันบ่แม่นผักเกษตรน้ำเด้ จักผักอิหยังบุล่ะจ้า เล็กก็บ่ค่อยรู้จักดอก เนาะ พู้นน่ะ เหลือเฟือเลยน้ำน่ะ ลึกเด้นี่จ้า บ่อนี่ลึก เพิ่นขุดเป็นสาไว้ พู้นน่ะ ฮอดพู้น แต่ว่าอันนั้นมันเป็นอันหญ้าอิหยังมีหนามจักหน่อยน่ะแหมจ้า ผักเกษตรบ่ ผักเกษตรป่ามั้ง ประมาณนั้นล่ะจ้า นี่เห็นบ่ พู้นน่ะ พื้นที่ปลูก พุ้นนะจ้า แปลง ยามมันงามขึ้น อุ้ย งามจ้า แล้วเวลาหน้าหนาวนะ ปลูกผักงาม พุ้นนะ น้ำใส นี่ล่ะจ้า ก็คือไดขึ้นหม่องนี้เนาะ นี่ได ดูดน้ำไป งามแน่นอนจ้า เพราะว่าบ่แม่นน้ำประปา อันนี้ก็ขุดสิเฮ็ดต่อ พุ้นนะ เพียบเลย แล้วปลูกหอมขนาดนี้เนาะจ้า แบบ คือมันได้ขายได้กินเลยเด้ เพราะว่ามันแตกกอออกหลายอีหลี เล็กเคยปลูกปีที่แล้วนะจ้า ได้กินบักแท้ๆ นี่ล่ะจ้า แฮ่งเป็นดินจั่งซี้ ท่านผู้ชมเบิ่งดินเด้อ ดินดำเด้ ดินดำไถแล้วก็ปั่น เอารถไถปั่นเนาะ ง่ายปานหยังจ้ะ ดู แต่ว่าเล็กอันบ่ปลูกหลายปานนี้ดอกจ้า มันเฮ็ดบ่ไหว นี่ก็แม่น เริ่มปลูก เริ่มปลูก อันนี้แม่นหยังเนี่ย อันนี้แม่นหยังนี่ โอ้ ข้าวโพดจ้า ข้าวโพด ซุมนี้สิเป็นแปลงข้าวโพดจ้ะ นี่ต้นกล้ากำลังน้อยนี่ พามาเบิ่งตอนเริ่มต้นซะก่อน เดี๋ยวตอนมันงามเนาะ เดี๋ยวเล็กสิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ ผ่านไปอีกประมาณเดือนหนึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงว่าการปลูกผักแบบจั่งซี้นะ มันสิเป็นจั่งใด เบิ่งดู ข้าวโพด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแปลง หกแปลง หกแปลงเลย ว้าด เป็นตาสะออน ตาสะออนคัก อันนั้นเป็นป่าเนาะ อันนี้ก็ป่า อันนี้นะ อีหยังนี่ อัน หมากหุมห่อน่ะ หมากหุมห่อกินได้เด้จ้ะ ลูกมันอยู่ไสล่ะ เป็นยาเด้ พุ้นน่ะ อันนั้นต้นดอกหญ้าคือหนอนนี่ เฮาดึงออกมา อันนี้หมากหุมห่อนี่ กินได้ เดี๋ยวอันต้นหนอนตายอยากน่ะ อันมันเป็นจั่งใดจ้า แต่ว่าเล็กรู้จักวิธีสกัดแบบปราบแมลงอยู่ เล็กบ่เห็นอันของจริงอะนะ เบิ่งอยู่ในเน็ตน่ะ มันเบิ่งบ่ออกแหมจ้า หนอนตายอยากนะ นี่หน่วยบักหุมห่อ เดี๋ยวเล็กสิพาเบิ่ง บ่มีหมากเล็บแมวเนาะ สิเอาให้อันคนอยู่ต่างประเทศเบิ่งอะนะ อยู่ภาคอีสานหลายเด้ เป็น FC เล็ก เล็กก็เป็น FC เพิ่นคือกันนี่เด้ บักหุมห่อหน่วยบ่งามจ้ะ นี่ สุกมาสิเป็นสีเหลืองๆ กินมันสิเป็นส้มๆ ทางในคล้ายๆ เสาวรสนะจ๊ะ นี่ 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 เขียวเด้ ตอนมันเขียวอยู่จั่งซี้ พุ้นนา ที่ว่างยังอีกหลายเลยจ้ะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นเพิ่งปราบที่ ปกติเพิ่นสิปลูกอีกอยู่ที่ตรงหนึ่ง ตรงนี้มันกว้างดีเนาะจ้ะ เพิ่นเลยย้ายมา อีกอย่างหนึ่งมันมีอันสระน้ำนำ โอเค เล็กมาถ่ายอันสวนผักแบบเริ่มต้นให้เบิ่งเนาะจ้ะ ผู้ใดอันที่เล็กเว้ามานี่มีหยังแหน่เอา <laughs> มีกระเทียมเนาะ อันนี้กระเทียมจ้า กระเทียม มีหอม หอมแบ่ง เดี๋ยวหอมแบ่งอันเล็กหาพันธุ์อยู่เด้อ หายากยาก เพราะว่าเพิ่นเริ่มเอาลงแล้วแหมจ้า เพิ่นเลยบ่ค่อยเหลือ เพิ่นเหลือไว้กินเนาะ เพิ่นเริ่มลงปลูก ปลูกไว้กินไว้อยู่จั่งซี้จ้ะ ได้หายาก มีขึ้นฉ่ายเนาะ มีผักชี มีผักกาดเนาะจ้ะ มีข้าวโพด มีบักแตง แม่นบ่ ที่ปลูกมีขึ้นฉ่าย ผักที่จำเป็นที่เฮาได้กินได้ใช้นะจ๊ะ และอีกอย่างหนึ่งนะ เฮาใส่อันฝุ่น ใส่ฝุ่นธรรมชาติ ใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็น้ำหมักชีวภาพ พวกอันไล่แมลงน่ะ เพิ่นก็สิต้มพวกข่าแก่อิหยังจั่งซี้นะจ๊ะ ไล่แบบว่าให้คนได้กินแบบปลอดภัยเนาะจ้ะ คิดถึงตัวเองและคิดถึงคนอื่นเนาะ โอเค อันนี้เป็นตอนแลงๆ เด้อจ้ะ <laughs> อันเป็นแสงอันทไวไลท์เนาะ ช่วงทไวไลท์ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเด้อจ้า เล็กอันมาถ่ายสวนผักแบบใหญ่ๆ เดี๋ยวตอนงามมาถ่ายเด้อจ้า แค่นี้เด้อจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามเล็กเด้อจ้า สวัสดีจ้า